บังกล้องนะฮะ
ครับ
ทีนี้พี่ดูเบ้าก่อนเบ้าที่ใช้เบ้าที่ใช้นะให้ใช้ตาเอ็มที่แปดหลุมแบบนี้พี่ลองยกดู
กี่รูนะครับ
นี่แปดหลุม
ยี่สิบแปดหลุม
นี่เขาเขียนไว้นี่
อ่า ตาเอ็มแปดหลุมพี่พี่ลองยกดูลองยกดูเป็นไง
ยกเลย
ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวใช่ไหม อันนี้ที่ผมแนะนำเบ้าให้ก่อนเนี่ยเผื่อกรณีพี่ไปซื้อเองจะได้รู้ว่า อ่าไม่เผื่อนะเพื่อนแนะนำให้ให้มีความรู้ให้มีความรู้อ่ะ
เออถ้าดีแล้วแหละบอก อ่ะ
พี่ยกให้ดู
โอ้โหหนักนะเนี่ย
หนักไหม
หนัก
หนักมากเลยนะ
หนัก
อันนี้คือตาไก่
อันนี้ตับไก่
อ๋อแล้วอันนี้ตามัน
อ่าเป็นเหล็กหล่ออย่างดี
ครับ
ตาไก่ลองพี่ยกดูยกดูผู้หญิงอ่ะ
ตาไก่
หนักหนัก
โอ้หนักหนัก
คือเนี้ยเป็นเบ้าตาไก่เหล็กหล่ออย่างดีไม่เหมาะที่ยกเขย่ามันหนักมาก ใช่มันหนักมาก
อ๋อ
เมื่อปิดก็ได้ก่อนเดี๋ยวปิดเองเดี๋ยวปิดเองอ่า มันตาไก่เป็นเป็นเหล็กหล่ออย่างดีเหมาะที่หยอดทีหลุมที่หลุมหลุมมากกว่า
ครับ
ไม่เหมาะยกเขย่าเพราะมันหนัก
อืม
เก็บความร้อนได้นาน สิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็ยังคงร้อนอยู่ อ่าไม่เหมาะที่ยกเขย่ามันหนักมาก ส่วนอันเนี้ยเป็นตาเอ็ม น้ำหนักสามกิโลกว่า
เขียนไว้ในตาเอ็ม
อ่า
อ๋อดูยี่สิบแปดเขียน
น้ำหนักสามกิโลกว่า ไม่หนักมากเหมาะที่ยกเขย่ามากกว่า
อืม ค่ะ
หยอดยกเขย่าก็ได้หรือจะยกแบบทีหลุมเออหยอดทีหลุมก็ได้ มันเบาไม่หนักมาก
ที่บังกล้องดู
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าคือเราบางครั้งไปขายเนี่ยคนขายเขาก็จะแนะนำให้ตาไก่อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะตาไก่มันราคาดีกว่า มันแพงกว่า
อืม
เขาก็จะแนะนำให้เราตาไก่อย่างเดียว เขาไม่เคยสนใจหรอกว่าเราขายขนมครกอะขายสูตรอะไรขายแบบไหน แนะนำตาไก่อย่างเดียวครับตาไก่เลยพี่ตาไก่มันดีพี่เก็บความร้อนได้นาน เพราะมันกำไรดีกว่าไง นะแต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วขนมครกแต่ละสูตรแต่ละคนต้องดูสูตรเขาว่าเขาขายแบบไหนพี่ขายอะไรโบราณเหรอช่องแค่อาตาไก่ก็ได้พี่เขย่าเหรอพี่ตาเอ็มไป
อืม อืม
ได้ลองตาไก่ดูสิพี่เขย่าแป้งสองโลสามโลไม่เหลือ
ครับ
ลูกศิษย์ผมโดนมาแล้วสองคน ผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่เหมือนกันนะยังไม่รอดเลยไปไปซื้อเตามาเอง เออลูกศิษย์ผู้หญิงคนหนึ่งก็ปวดแขนปวดขาหมดเลยปวดแขนเนี่ยปวดหมดเลยเพราะมัน
อ๋อต้องเขย่าอยู่เรื่อย
ใช่ต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พี่คิดดูพี่จะเขย่าได้ยังไงวันละสองสามโลอ่ะ
ๆครับ
มันไม่ไหวนะแย่เลยนะ
ร้อนก็ร้อนนะ
หนักด้วยนะ
ครับ
คือเวลาเวลาคนซื้อเบ้าแต่ผมว่าผมจะถามมาก่อนเลย ว่าพี่สูตรแป้งสูตรพี่อะไร สูตรแบบไหนเขย่า หรือโบราณอะไรอย่างเงี้ยถ้าโบราณโอเคพี่เอาตาไก่ไป แต่ถ้าพี่เขย่าผมไม่แนะนำนะทั้งที่ตาไก่ราคาดีกว่าแต่ผมไม่แนะนำให้ขายอ่ะเออ อ่ะทีนี้เราจะมาดู เตาขนมครกไอ้เออเตาขนมครกเตาขนมครกมันจะมีสองวงเห็นไหม
ครับ
อันนี้คือวงนอกอันนี้คือวงใน
ครับครับ
เวลาใช้จริงๆอ่ะให้เราใช้แค่วงนอกวงเดียว
อ๋อครับ
วงนี้ไม่ต้องใช้วงนี้แต่ใช้ก็ต่อเมื่อในกรณีเราหยอดแป้งที่หนาเกินไป แป้งเยอะเกินไปถ้าแป้งเยอะเกินไปในขนมครกเนี่ยอ่าอย่างขนมครกเนี่ย
อืม
เนี่ยรอบในมันจะสุกมันสุกยาก
ครับผม
เพราะแป้งหนาไป รอบๆมันเริ่มสุกแล้วแต่รอบในมันยังไม่สุก เราก็อาจต้องเปิดวงในช่วย ในกรณีแป้งหนานะอ่าถ้าแป้งบางปกติวงนอกพอดีมันก็โอเคแล้วเออถ้าแป้งหนาปุ๊บเฮ้ยแป้งหนาว่ะตรงกลางยังขาวอยู่เลย ข้างนอกเริ่มเริ่มสุกแล้ว ก็เปิดวงในช่วยนิดนึงช่วยได้แค่นี้อ่า เห็นไหม
เปิดให้ดู
อ่า ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยทางเนี้ยตัวปิดเปิดทางขวานี่คือตัว วงนอกฝั่งซ้ายคือ วงในอ่าแค่นี้ง่ายๆ